วันนี้ผมขออนุญาตเอาหนังสือพิมพ์หัวเหลือง ขึ้นแท่นก่อน รายงานการ หลักฐานยืนยัน สมเด็จพระเทพ รับคำเชิญ ของจีน เดินทางไปเปิดกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวท่ามกลางการประท้วง ออ ของ โลกตะวันตกนะครับ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไทยจีนกรมสมเด็จพระเทพจะเสด็จร่วมพิธีเปิดโอลิมปิก ฤดูหนาวกลางกรุงปักกิ่ง เรื่องนี้ ใครอาจจะสงสงสัยอยู่เอ๊ะท่านไปเองมั้ง เอ่อรอสิบไม่ได้สั่งให้ไป เรื่องนี้ไม่ต้องพูดแล้วนะครับ ว่าใครสั่งไม่สั่ง เรื่องอย่างนี้ สมเด็จพระเทพไม่กล้าไปครับ ไม่กล้าไป ต้องได้รับอนุญาต จากรอสิบด้วย เพราะว่าไม่ไม่ใช่เพียงแต่ว่า เป็นความชอบพอส่วนตัว จีนเชิญเลยไปท่านไปในนามรัฐนะครับ ท่านเป็น ครอบครัวของกษัตริย์แล้วก็กษัตริย์มีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้โดยเฉพาะในรัชกาลปัจจุบันนี้ ดังนั้น นี่คือไปในนามรัฐไทย ถ้าไปเองนี่จะเกิดปัญหาสองเรื่อง อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ถ้าไปเองนะ หนึ่ง ทำเกินหน้ารอสิบหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ สมเด็จพระเทพไม่กล้าแน่ดูจากกิจกรรม สภาพแวดล้อม สังเกตดูเลยครับตั้งแต่ขึ้นรัชกาลที่สิบขึ้นมานี่ สมเด็จพระเทพต้องสโลดาวน์บทบาทลง และจะแสดงตัวมากขึ้น ถ้ารอสิบไม่อยู่เมืองไทย ในนามเป็นตัวแทนนะ เป็นตัวแทนพระมหากษัตริย์ไปนะ ดังนั้น ถ้าไปเองเนี่ยประเด็นแรกเลย จะถูกมองว่า กระทำเกินหน้าเกินตาหรือเปล่า ประเด็นที่สอง จะถูกมองเป็นเรื่องอื่นนะครับ อย่าลืมว่าความขัดแย้ง ในเชิงอำนาจมีนะครับ มีความคิดของทหารกลุ่มหนึ่ง ที่พยายาม จะเอาสมเด็จพระเทพนี่ขึ้นเป็นกษัตริย์ เรื่องนี้มันคาราคาซังมาตั้งแต่แผ่นดินเก่านะครับ ดังนั้นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างนี้ผมไม่เชื่อเลยครับว่า สมเด็จพระเทพจะเสด็จไปเอง โดยส่วนพระองค์ ไม่ใช่ครับ ผมเอาไทยโพสต์มาจับเรื่องนี้เพื่อให้เห็นยืนยันว่า เอ่อ สื่อที่เป็นตัวแทนที่ ชูประเด็นอวยวังเต็มที่นั้น เอ่อเขา เขาลงข่าวนี้ ในขณะเดียวกันครับเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองห้าหกสี่ไทยโพสต์ก็ลง จะบอกว่าสมเด็จพระเทพไม่รู้เรื่องหรอกท่านไม่ได้สนใจการเมือง ไม่ได้ครับ เมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมไทยโพสต์ฉบับเดียวกันก็ลงว่าสหรัฐคว่ำบาตรการทูตโอลิมปิก ที่ปักกิ่ง ท่านเห็นนะครับ แล้วนี่คือข่าวที่โจไบเดนโฆษก เขาแถลงข่าว โจไบเดน เชิดชูสิทธิมนุษยชนประกาศคว่ำบาตรทางการทูตกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่ง สองพันยี่สิบสอง งดส่งนักการทูตและเจ้าหน้าที่เข้าร่วม แต่ยังส่งนักกีฬาหญิงเออขอโทษยังแต่ยังส่งนักกีฬาชิงเหรียญตามปกติ อ้างจีนล้างเผ่าพันธุ์ชาวมุสลิมอุยกูร์ สื่อจีนก็ย้อนไม่มาก็ดี ไวรัสจะได้เข้ามาน้อยหน่อย <laughs> ดังนั้นจะเห็นชัดเจนว่านี่เป็นความขัดแย้งที่แรง ผมพูดมาเสมอโดยเฉพาะในวันจันทร์นะครับแต่วันนี้ต้องขอมาพูดวัน วันพฤหัส เพราะว่า เรื่องนี้มันคาบเกี่ยวกับเรื่องการเมืองภายในที่เราต้องวิเคราะห์ให้เห็น Post Today เมื่อวันที่เจ็ดธันวา ลงครับหลายฉบับลงนะฮะแต่นี่ผมเอาภาพชัดๆที่แสดงให้เห็นเลยเนี่ยมาให้ท่านดู สหรัฐคว่ำบาตรโอลิมปิกฤดูหนาวปักกิ่งประท้วงจีนละเมิดสิทธิมนุษยชน เจ็ดธันวาคมหกสี่ เรื่องนี้ บี บี ซี ก็ลงนะครับ โอลิมปิก ปักกิ่งทำไมเขาถึงโต้เถียงกัน และก็มีการ บอกให้เห็นถึงกลุ่มประเทศที่บอยคอตไม่ใช่ประเทศสหรัฐประเทศเดียวนะครับ มีหลายประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มพันธมิตรตะวันตกเกือบทั้งหมดนะครับ สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย และในเครือข่ายนะครับ ลิทัวเนีย โคโซโว คว่ำบาตรการแข่งขันกีฬา นะครับ กลุ่มประเทศที่บอยคอตนี้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม จี เจ็ด ญี่ปุ่นด้วย อังกฤษด้วย เอาละ นั่นเป็นประเด็นหนึ่งแต่ชี้ให้เห็นว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่แรงครับ แรง การเมืองระหว่างประเทศแรงเขาเขาปะทะกันมหาอำนาจเขาปะทะกันเรื่องนี้ และนี่คือเหตุผล ที่ไทยวางตัวไม่ถูก จะเอายังไง เรื่องนี้ผมได้คุยกับท่านแล้วนะครับ เมื่อวันที่สิบสาม ธันวาคม นี่ไปดูคลิปเก่านะครับผมติดตามข่าวเรื่องนี้ มาตลอด และเห็นว่าเป็นประเด็นสำคัญที่จะ มันจะเข้ามาเกี่ยวกับการเมืองภายในประเทศ เมื่อวันรายการรู้ข่าวรู้เราเมื่อสิบสามธันวาคมโอลิมปิกจีนเอ๋อเจอพิษสิทธิมนุษยชนบอยคอต การวิเคราะห์สถานการณ์นี้เนี่ยครับ เราอาจจะมอง เวลาเรามองปัญหาที่ผมอยากจะบอกกับท่านคือ การมองปัญหาการวิเคราะห์สถานการณ์นั้น ต้องต้องแยก ระหว่าง บุคลิกภาพ สมเด็จพระเทพเนี่ย โดยภาพภายนอกเนี่ย จะเป็นภาพที่ประชาชนปลื้มปิติ มีมีความประทับใจต่อพระจริยวัตร แต่ถ้าเราเอาเรื่องนี้ จับเป็นประเด็นแล้วแล้วก็ แล้วไปติดอยู่กับเรื่องบุคลิกภาพส่วนตัว เราจะวิเคราะห์สถานการณ์ผิดเลยครับ สมเด็จพระเทพจะมีพระจริยวัตรจริยวัตรงดงามอย่างไรถูกใจใครก็แล้วแต่ แต่ในทางการเมืองเรื่องผลประโยชน์ทางชนชั้น ดังนั้น วันนี้จึงต้องมองว่าสมเด็จพระเทพกำลังเป็น ตุหมากตัวหนึ่ง ที่ รัฐไทยหรือวังไทยเนี่ยใช้เดิน เพื่อให้เชื่อมสัมพันธ์กับจีน ที่ผมพูดอย่างนี้ ไม่ได้มายุยงอะไรให้ไปเกลียดท่านไม่เกี่ยว แต่ผมกำลังจะบอกว่าเวลาวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ย บุคลิกภาพส่วนตัว กับผลประโยชน์ทางชนชั้นเนี่ย มัน มันแยกกันไม่ได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆที่ผมตั้งคำถามหลายทีว่า เมื่อสมเด็จพระเทพเป็นถ้าเรามองว่าท่านเป็นคนมีเมตตา ผมถามว่า ไปแจกปริญญาเนี่ย ท่านไปรับเงิน ที่มหาลัยเก็บจากเด็กมาให้ท่านทำไม เห็นไหมครับ พอเรื่องผลประโยชน์ปั๊บ มนุษย์เนี่ยบางทีมันไปอีกเรื่องแล้วนะ มัน บุคลิกภาพที่เห็นไม่ใช่ ดังนั้นที่เราเห็น บุคลิกภาพของคนนั้นเป็นอย่างนี้แล้วเราคิดว่าเขาคงไม่ทำอย่างนี้ถ้าเป็นเรื่องผลประโยชน์ของกลุ่มของเขาผลประโยชน์ส่วนตัวของเขา อันนี้เป็นผลประโยชน์ของครอบครัวเป็นผลประโยชน์ของชนชั้น ดังนั้น ท่านไม่ได้ไปจีนด้วยบุคลิกส่วนตัวไม่ใช่ครับท่านไปจีนด้วย เหตุผลเป็นตัวแทนรัฐ แล้วเท่าที่ตรวจสอบข่าวดู เอ่อ วันนี้ รัฐไทยก็อึกอักอึกอักอยู่เหมือนกันครับ ประยุทธ์รัฐมนตรีไม่ไปครับ ไม่ไป เพื่อจะแสดงให้ให้ทางอเมริกาเห็นว่า ก็ยังยังไม่ยังเหยียบเรือสองแคมอยู่นะ ที่ผมบอกท่านเนี่ยว่าการเหยียบเรือสองแคมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของรัฐเล็กนะครับ <coughs> รัฐเล็ก เราไม่ได้มาตำหนิรัฐไทยแต่ต้องเหยียบสองแคม แต่ว่าโลกยิ่งขัดแย้งหนักเข้าหนักเข้า การเหยียบเรือสองแคมขามันจะฉีก ขามันจะฉีกแต่วันนี้การที่ตัวแทนราชสำนักไปเนี่ยมันยิ่งกว่าคุณประยุทธ์ไปอีก เพียงแต่โดยกฎหมายบอกว่าไม่ใช่เป็นทางการ เพราะท่านอยู่เหนือการเมืองแต่ในทางปฏิบัติการเมืองระหว่างประเทศเขาวิเคราะห์ได้ครับว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ นะครับ เรื่องนี้ ที่ผมหยิบเรื่องนี้มาคุยกับท่านนั้น ก็เพื่อให้เห็นถึง ความผูกพันในเชิงนโยบาย ส่วนที่ หม่อมเจ้าจุลเจิม ขึ้นเฟซบุ๊กไว้ รายงานเรื่องสมเด็จพระเทพ แล้วก็ปิดท้ายบอกว่า ต้องมีคนดิ้นตายกันเยอะอีกเยอะ ซึ่งผมมองดูไม่เห็นมีอะไรต้องดิ้นตายเลย นะครับถ้าพูดอย่างนี้ตีความหมายได้หลายอย่างนะ สำหรับที่ผมวิเคราะห์นี่เป็นประเด็นวิเคราะห์เพื่อให้เรารู้ติดตามสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศที่เชื่อมโยงกันในประเทศได้ทัน ไม่ไม่ได้ไปคัดค้านท่านนะครับ ผมคิดว่าท่านต้องไปเนี่ยอันนี้แน่นอนนะควรต้องไปด้วย เพราะไทยรัฐไทยก็เป็นเอกราช ดังนั้นการ การวางตัวเนี่ยก็เป็นสิทธิ ของรัฐ ที่จะวางนโยบายอย่างไรเป็นเรื่องหนึ่ง แต่ที่ผมบอกตรงนี้ ก็เพื่อให้รู้ว่า ความผูกพันรัฐไทยกับจีนหลังสงครามเย็นเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญหลายอย่างที่เชื่อมโยงมาในการเมืองในประเทศ และโดยเฉพาะ กาดอกจันเลยคือ การไม่ยอมเป็นประชาธิปไตยของราชสำนักไทย และรุนแรงที่สุดคือการยึดอำนาจ ทำรัฐประหาร ซึ่งวันนี้ไม่ต้องปฏิเสธแล้วล่ะครับว่าราชสำนักไม่เกี่ยวไม่ใช่ ราชสำนักสั่งเอง หลักฐานที่เราเกิดทันตามทันคือปีสี่เก้าถึงปีห้าเจ็ดและถึงวันนี้เห็นชัดเจนว่า ราชสำนัก เข้ามาเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารเองและนี่คือปัญหาที่ต้องวิเคราะห์ครับท่านหมวดเจ้าจุลเจิมครับ ว่า วันนี้เราวางนโยบายไปถึง จีน เพื่อที่จะเชื่อมสัมพันธ์ไว้ เพราะหลังการรัฐประหารนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีประเทศรับรองครับ ไม่มีประเทศรับรองไม่ได้ โดยเฉพาะมหาอำนาจต้องรับรองไม่ใช่อาเซียนรับรองกันเองอย่างนี้อยู่ไม่ได้ดังนั้น วันนี้ พอรัฐประหารปั๊บ สหภาพยุโรปยุโรปคว่ำบาตร อเมริกาคว่ำบาตร การคว่ำบาตรนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ยกเลิกทุนทั้งหมด ที่ให้แก่ กิจการทหาร ยกเลิก ข้อตกลงทั้งหมด นะครับที่ หลังจากเกิดการรัฐประหารรวมทั้งการเชิญการเชิญไปดูงานการเชิญเพื่อจะไปเจรจากันเขาตัดหมด จนถึงวันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เรื่อง Free Trade Area ระหว่างสหภาพยุโรปกับไทยยังไม่จบเลย นี่เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ว่าเขาหมายเขาแกล้งคุณ เอ่อเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ยังไม่เจรจาไม่ใช่หรอกครับมันมันมี รถเนี่ยเวลาเลยป้ายแล้วเนี่ย แหมวกกลับยากเหมือนกันนะ เลยมันวิ่งเลยไปแล้วอ่ะ ดังนั้น เรื่องของ สมเด็จพระเทพเดินทางไปจีนครั้งนี้ มันได้บอกถึงยุทธศาสตร์ หลังสงครามเย็นของราชสำนักไทยหรือรัฐไทยนั่นเอง ปัจจุบันนี้ยิ่งชัดเพราะว่าการรวมศูนย์อำนาจมาอยู่ที่วัง ย้อนกลับมาสู่ราชาธิปไตยแล้ว และยิ่งเห็นชัดมากขึ้น เมื่อการตัดสินใจในเรื่องนี้ ซาอุดิอาระเบียมกุฎราชกุมาร บิลซาลมานที่ผมพูดกับท่านไปเมื่อ วันก่อน เรื่องที่คุณประยุทธ์ไปซาอุดิอาระเบียนั่นแหละ ท่านจะเห็นแล้วนะครับว่า สองวังเนี่ย เริ่มนับหนึ่งทำอะไรคล้ายๆกันแล้วจะบอกว่าวังไทย เซฮโลกับวังซาอุเลยพร้อมไปกันอาจจะไม่ใช่ถึงขนาดนั้น แต่หมายความว่านับแต่นี้ไปเนี่ย ท่านดูบทบาทของราชสำนักไทยกับราชสำนักซาอุ โดยเฉพาะบิลซาลมานกับรอสิบ จะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยก็แล้วแต่ จะมีกิจกรรมทางทางรัฐระหว่างประเทศเนี่ย ร่วมกันคอยดูกันแล้วกันครับเราจับตาดูนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ เป็นการติดตาม สิ่ง ข่าว และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย ถ้าเราไม่ตามเรื่องนี้พอเกิดอะไรข้างหน้า เราตามไม่ทัน และนี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ยืนยันนะครับ นี่คือข่าวของ นี่ครับ สหรัฐบอยคอตนี่คือข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกรา นะครับ ที่พูดถึงเรื่องการบอยคอต เอ่อ เอ่อ เอ่องานฤดูโอลิมปิกฤดูหนาวและก็พูดถึงรายนามบุคคลที่ไปร่วม นี่ครับที่ผมบอกให้ท่านดูนี่คือ เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียไปด้วยนะครับนี่คือหลักฐานข่าวที่ลง และ ภาพที่จะให้ท่านดู สุดท้ายนี้ ไม่ใช่ภาพที่ไปครั้งนี้นะครับ สมเด็จพระเทพได้เดินทางไปจีน และกระชับสัมพันธ์อย่างแนบแน่น ภาพนี้เป็นภาพ ในหนึ่ง หนึ่งในร้อยในพันภาพที่ใกล้ชิด ท่านได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ กับสีจิ้นผิง และการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็มีคน ตั้งข้อสังเกตเยอะนะครับ คือธรรมดากษัตริย์ไทยเนี่ย ท่านจะสังเกตนะครับรัชกาลที่เก้า เวลาแข่งกีฬาเรือใบ ได้เหรียญทองนี่ใครก็เอาไปสวมศีรษะท่านไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬานานาชาติหรืออะไรไม่ได้ ท่านจะต้องตามประเพณีเลยเขาจะหยิบ อันนั้นเนี่ยมาใส่ศีรษะเอง เจ้าเขาจะไม่ให้ใครเนี่ยเอามือมาเหนือกว่าหัวเขาไม่ได้ ดังนั้นท่านไม่ต้องแปลกใจนะครับ เวลาท่านเสด็จไปในตามถนนเนี่ย ทางด่วนตำรวจเขาถึงต้องปิดหมด ห้ามรถวิ่งด้วยครับ ทั้งๆที่ท่านไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะท่านลงข้างล่างเนี่ย แต่ข้างบนทางด่วนที่ข้ามหัวท่านนี่ต้องห้ามหมด ดังนั้นภาพนี้ต้องเข้าใจการเมืองอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่คือ ลักษณะ ของ ที่มันเกิดภาพนี้ขึ้น ภาพของสมเด็จพระเทพที่ไปรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ กับสีจิ้นผิงเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงของจีน นะครับ เอ่อก็เป็นภาพอดีตที่บอกให้เห็นถึง การทอดสะพานทอดไมตรี กับ จีนหลังสงครามเย็นนี่ ไม่ไม่เพียงแต่ แนบแน่นเพราะว่าไทยจีนพี่น้องกันครับแต่แนบแน่นเพราะนโยบายการเมืองระหว่างประเทศด้วย โดยเฉพาะเห็นชัดเจนที่สุดก็คือวันที่ทำรัฐประหารนั้นไม่มีประเทศมหาอำนาจไหนเอานอกจาก จีนกับรัสเซียเท่านั้นเอง ทั้งทั้งที่เป็นอดีตเป็นศัตรูกัน และวันนี้จีนก็แสดงบทบาทชัด ว่าไม่ได้สนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนไม่ได้สนใจเรื่องความถูกต้อง ของระบบปกครองในประเทศ นะครับ รวมตลอดทั้งไม่ได้สนใจว่ารัฐบาลนั้นจะสังหารประชาชนหรืออย่างไรอย่างวันนี้พม่าเห็นไหมครับ จากเรื่องนี้เราก็เชื่อมโยงไปที่พม่าได้ว่าพม่านี่รัฐประหารมาครบหนึ่งปีแล้วนะครับ มินออนไลน์คุมประเทศไม่ได้แล้วแล้วก็ใช้กำลังทหารที่ยังควบคุมได้สังหารประชาชนหนึ่งปีแล้วครับ จีนก็รับรองเรียบร้อยแล้วแล้วไทยก็เดินตามยังกระบิดกระเมียน แต่จริงๆแล้วไปรับรองแล้วแล้ว มินออนไลน์ก็มารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากรัชกาลที่สิบแล้ว นะครับเอาละครับนี่คือเราติดตามข่าวสารเพื่อไม่ให้ตกกระแสให้รู้ทันตลอดนะครับ